สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอโวคาโดพันธุ์ทันบิชนะคะ ทันบิดอโวคาโดยักษ์จากเวียดนามนะคะ
ครับวันนี้ผมจะ มารีวิวอโวคาโดพันธุ์บิดจากเวียดนามสุกแล้วเปลือกสีดำแล้วก็จะมาลองชิมกันดูครับ วันนี้เราก็จะกินใส่โยเกิร์ต เพื่อนผมปอกแล้วครับ โยเกิร์ต อาหารเย็นผมครับอร่อยมากครับอะโวคาโด ลูกครับลูกมันใหญ่มากครับ เราจะกินกับโยเกิร์ตครับ
น้องอเล็กซี่นะคะกินอโวคาโดพันธุ์ทันบิชนะคะ ข้าวเย็นของน้องอเล็กซ์นะคะอโวคาโดกับโยเกิร์ต น่าอร่อยมากเลยนะคะ ค่อยๆกินหน่อยเดี๋ยวมันจะติดคอ แต่พันนี้ไม่ติดคอนะคะ เพราะว่าไม่เหนึบทันบิชไม่เหนึบนะคะ เทหมดแล้วก็ไปได้เลยนะ เอาแล้วก็บ๊ายบาย
กินหมดแล้วครับอร่อยมากเลยครับ
เอาจานไปเก็บเลยอเล็ก
ขอบคุณครับวันนี้ผมแค่มา รีวิวแค่นี้ครับ ใส่โยเกิร์ตก็อร่อยอยู่ครับ
อร่อยเหรอ
ใช่ครับวันนี้ก็แค่มีแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย